สวัสดีทุกๆคนค่ะ คลิปนี้จะมาทำเดรสที่ใส่อยู่บ้าน หรือว่าใส่เป็นชุดนอน เป็นชุดคลุมท้องก็ได้นะคะ เพราะว่าจะหลวมๆค่ะ จะไม่ใช้แพทเทิร์นมาตรฐานทำนะคะ จะตีกรอบขึ้นมา มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ให้ตีเส้น ยาวไปก่อนค่ะ จากมุมกระดาษด้านบนนะคะ ให้วัดลงมาสัก1 เซนติเมตร แล้วตีเส้นนะคะ แล้วก็ด้านเข้าหาตัวนะคะ ก็ให้ตีเส้น ขยับเข้าไปสัก1ไม้บรรทัดนะคะ จะได้ดูง่าย ให้วัดความยาวนะคะ ดิฉันจะกำหนด ที่ 95 เซนติเมตร จะอยู่กลางกลางน่องนะคะ ใต้เข่าค่ะ จุดนี้จะเป็นจุด กลางตัวหน้าค่ะ ให้วัดลงมา 10 เซนติเมตร จุดข้างคอ วัดออกไป 8.5 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งคอนะคะ วางไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ จุดไหล่จะใช้ที่ 6.5 เซนติเมตรค่ะ ก็วัดออกไป 6.5 เซนติเมตร แล้วก็วัดลงมา 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นออกไปค่ะ กำหนดรอบตัวนะคะ ด้านบนให้วัดออกไป 25 เซนติเมตร ลายกระโปรงก็ 25 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้น จากบนลงล่างนะคะ ต่อไปก็มาหาจุด รักแร้ค่ะ จากจุดนี้นะคะ จากจุดด้านบนให้วัดลงมา 23 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นให้ขนานกันค่ะ ในจุดนี้ก็ให้โค้งเป็น รักแร้นะคะ ถ้าใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งเลยค่ะ ก็ช่วงกึ่งกลางของรักแร้ประมาณ 16 เซนติเมตรหรือว่า 15 ครึ่งนะคะ แล้วก็โค้งค่ะ ความบานของกระโปรงนะคะ ให้วัดออกไป สัก 18 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าใครชอบให้บานน้อยกว่าก็ลดลงก็ได้ค่ะ ต่อไปก็มาดูชิ้นหลังนะคะ จะทำซ้อนกับชิ้นหน้าเลยค่ะ ชิ้นหลัง จุดด้านบนให้วัดลงมา 2 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้โค้งไปหา 8.5 เซนติเมตรเหมือนชิ้นหน้านะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ให้มาโค้ง รักแร้นะคะ ให้วัดออกมาประมาณเกือบ1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่นะคะ เส้นรักแร้ จะ โค้งออกมานิดหนึ่งนะคะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น2เส้นนะคะ ชิ้นหน้าเส้นหนึ่ง แล้วก็ ชิ้นหลังจะกว้างออกไปนะคะ จะอยู่ด้านนอก ในส่วนของชิ้นหลัง จะทำสาบนะคะ สัก 10 เซนติเมตร ช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่ต้องการทำสาบ ก็โค้งในส่วนของคอให้กว้างขึ้นนะคะ ให้สวมหัวได้ แล้วก็ในส่วนปลายกระโปรง ให้วัดขึ้น 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ แบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ชุดนี้จะทำง่ายมากค่ะ สวยด้วย เหมือนชุดอเนกประสงค์เลยค่ะ ใส่ได้หลายโอกาส เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสันทบ ชิ้นหลังก็วางสันทบ รอบคอ อาจจะกุ้นหรือว่าทำสาบหลบก็ได้นะคะ โดยที่ว่าเย็บสัก2รอบก่อน คอจะได้ไม่อ้าค่ะ ในส่วนของรอบแขนกุ้นหรือว่าทำสาบก็ได้เหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ